เรียนคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2568 ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวหัทยา พินไธสง ตำแหน่งครูผู้ขอรับการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านโนนสว่างหนองตะนาค่ะ วันนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ รับชมบรรยากาศห้องเรียนคุณภาพชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ส่วนแรกนะคะเราก็จะพาไปชมบรรยากาศหน้าห้องเรียนนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุม สถิติการมาเรียนของนักเรียนที่เป็นปัจจุบันนะคะ ถัดมาข้างบนนะคะก็จะเป็นป้ายชื่อของคุณครูประจำชั้นนะคะ เป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นมุม นำเสนอผลงานนักเรียนนะคะ แล้วก็ นำเสนอรายชื่อสมาชิกนักเรียนในห้องนะคะ ก็จะมีทั้งชื่อเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนผลงานก็จะสอดคล้องต่อหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบันค่ะ ถัดมามุมนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างนะคะ คณะกรรมการห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะและถัดมาข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมวางและเก็บรองเท้าของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ถัดมาอีกมุมฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายนิเทศนะคะ ข่าวสารที่เป็นปัจจุบันนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องเรียนเลยนะคะ ค่ะ มุมแรกนะคะก็จะเป็นมุมโต๊ะทำงานของคุณครูนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และคุณครูที่เข้ามาสอนนะคะ ก็จะมีการจัดวางจัดเก็บอุปกรณ์นะคะ ก็คือตรงชั้นนี้นะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะมุมข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นมุมป้ายนิเทศบุคคลสำคัญนะคะ ข้างๆก็จะเป็นมุมป้ายนิเทศเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่สอดคล้องกับปัจจุบันภายในห้องเรียนค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นกระดานสอนนะคะ แล้วก็ข้างๆกระดานสอนก็จะมีตารางเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่เป็นปัจจุบันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น กระดานสอนนะคะ แล้วข้างบนก็จะมีสื่อการเรียนรู้ด้วยนะคะ ถัดมามุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมนะคะมุมสื่อเทคโนโลยีนะคะทีวีในการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นมุมส่งเสริมการอ่านนะคะ สาระการเรียนรู้สุขศึกษานะคะ และข้างล่างก็จะเป็นมุมส่งเสริมการอ่านของสาระเรียนการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ ถัดมาข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็เป็นมุมส่งเสริมการอ่านนะคะ ในรายวิชาต่างๆ อย่างเช่น วิชาสุขศึกษา วิชาภาษาไทยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ถัดมาก็จะเป็นความรู้ทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับ อาเซียนศึกษานะคะ ก็จะเป็นอาเซียน 10 ประเทศนะคะ ถัดมาข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมส่งเสริมการอ่านในรายวิชาคณิตศาสตร์ ศิลปะนะคะ ถัดมามุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นมุมส่งเสริมการอ่านนะคะ แล้วก็เป็นสื่อช่วยสอนรายวิชาสังคมศึกษาบูรณาการใส่กับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมเก็บ อุปกรณ์นะคะ สื่อการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็เป็นเอกสารในชั้นเรียนนะคะ มีแผนการจัดการเรียนรู้ อย่างเช่น แผนวิชาคณิตศาสตร์ แผนวิชาวิทยาศาสตร์ แผนวิชาภาษาไทยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสื่อนวัตกรรมนะคะที่ใช้ในการเรียนการสอนที่เป็นปัจจุบันนะคะ มีวิชาวิทยาศาสตร์ สังคม คณิตศาสตร์นะคะ ส่วนด้านตรงนี้นะคะก็จะเป็นการจัดเก็บเอกสารธุรการชั้นเรียนนะคะ ถัดมามุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมเก็บอุปกรณ์นักเรียนนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำแล้วก็แปรงสีฟันนะคะ ส่วนถัดมามุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมส่งเสริมการอ่านในรายวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาต่างประเทศนะคะ ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ซึ่งห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ มีการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนคู่คิด Think Pair Share นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ